สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเจ้าบ่าวเทงานแต่งเปิดใจถูกแม่ฝ่ายหญิงไล่เพราะไม่มีสินสอดจากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเจ้าบ่าวเทเจ้าสาวก่อนแต่งเพราะไม่มีสินสอดล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานายกฤษดาหรือเกมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเจ้าบ่าวเทงานแต่งเปิดใจว่าตลอดระยะเวลาเก้าปีที่คบกันตนตามใจน้องการ์ตูนทุกอย่างซักผ้าล้างจานซื้อกับข้าวดูแลตลอดเพื่อไม่ให้มีปัญหาแก้ไขตัวเองในทุกๆเรื่องเปลี่ยนตัวเองจนรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้มีมือที่สามแน่นอนในดราม่าครั้งนี้นายกฤษดาเล่าต่อว่าตนรู้สึกว่าที่บ้านยังไม่พร้อมด้วยเศรษฐกิจปัจจุบันและโควิดทำให้ที่ร้านไม่ค่อยมีลูกค้าขาดสภาพคล่องทางการเงินตนจึงได้นำเรื่องที่ฝ่ายหญิงเร่งรัดเรื่องแต่งงานมาคุยกับพ่อแม่เพราะไม่อยากให้พ่อแม่ไม่สบายใจตนตอบกลับไปว่าพ่อแม่ยังไม่ว่างพยายามหาเหตุผลต่างๆเพื่อเลื่อนการสู่ขอออกไปตนทำงานที่ร้านกับพ่อเงินใช้จ่ายก็ยังเป็นเงินกงสีไม่ได้มีเงินเดือนต่อมาฝ่ายหญิงรู้ว่าตนจะไม่มาจดทะเบียนสมรสจึงได้กินยาพอตนทราบก็ได้รีบไปที่โรงพยาบาลทันทีแต่แม่ของฝ่ายหญิงพูดกับตนเองว่าถ้าไม่มีสินสอดมาขอก็จบกันเพียงเท่านี้เพราะคงไม่สามารถเลี้ยงดูลูกสาวได้จากนั้นในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนตนคิดจะจบชีวิตตัวเองเพื่อจบปัญหาเลยขับรถออกจากบ้านไปนอนที่ชายทะเลเพื่อให้คลื่นซัดและจมน้ำสุดท้ายคลื่นซัดไปอยู่บริเวณหน้าวัดแห่งหนึ่งจึงไปอาศัยอยู่ที่วัดจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนจนพี่สาวไปตามหาจนเจอเพราะเอารถไปจอดไว้บริเวณชายทะเลท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ